สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบ shelf นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ มีตัวเสาให้นะครับสองฝั่งนะฮะแล้วก็มีตัว hook ให้นะครับ แล้วก็อีกด้านนี้นะฮะทั้งหมดเลยจะเป็นในส่วนของตัว back ข้างหลังนั่นเองนะครับ เป็นตัวยึดเพิ่มให้ความแข็งแรงแล้วก็เอาสำหรับเกี่ยว hook นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวฐานนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นส่วนช่วยของตัวฐานนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะตั้งฐานกันเลยนะครับสองอันตรงนี้ ตั้งได้เลยแบบนี้นะครับ มันจะมีแง่งอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่มันจะพอดี แบบนี้เลย ไม่ต้องงอครับ นี่นะครับ ก็นำฐานมาใส่นะครับ ถ้าดูด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ slope ลงแบบนี้นะครับ ตรงนะครับ วัดให้ตรงด้วยนะครับ ตอนใส่ แล้วก็ทีนี้เราก็สามารถใส่ในตัวด้านหลังได้เลยนะครับสำหรับห้อยฮุก จะเกินขึ้นมาหน่อยได้นะครับไม่เป็นไร พอดีนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฮุกนะครับ ให้ใส่แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับปล่อยลงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรียงเข้าไปได้เลยข้างๆกันอย่างนี้นะครับ แล้วแต่การเรียงนะครับ อันนี้แต่ละร้านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ครับ